หายใจที่ถูกต้องอ่ะ มีอย่างเดียวคือ หายใจเข้า และอย่าให้ เกิดเสียงที่รู้สึกว่าคอตีบแค่นั้นเอง หายใจออกก็คือสามารถที่จะหายใจออกได้ยาวแค่นั้นเองสำหรับครูฟิล์มอะหายใจเข้าไม่ให้เกิดเสียงคอตีบหมายความว่าหายใจเข้ายังไงก็ได้ อย่าให้เกิดเสียง แบบนี้
อื
คือให้เงียบที่สุดแค่นั้นเอง
ม
ถามว่าทำไม เพราะเราไม่ต้องการให้ เกิดเสียงรบกวน หรือไม่ต้องการให้กล้ามเนื้อมันมีอาการคอตีบมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะพยายามที่จะเปิดคอมากเกินไป พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันหายใจให้มันดี แต่จริงๆ การร้องเพลงจริง ๆ อาจจะไม่จำเป็นต้องการการหายใจที่เวอร์วังมากปกติ มันต้องการการหายใจที่ เป็นธรรมชาติไม่ทำให้หน้ามืด แล้วก็เก็บลมได้เพียงพอต่อการร้อง เพราะฉะนั้นเราแค่ต้องรู้ว่าเราจะต้องจัดการกับลมหายใจเข้าอย่างไร
อืม
คือจะต้องหายใจสั้นหรือยาว สั้นคือและเต็ม ยาวคือ เราค่อยเต็ม แต่เราจะไม่มีการทำแบบ <gasps> แบบนี้ไม่มี นี่คือการหายใจที่ถูกต้อง ครูฟิล์มไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ว่า <clears throat> หายใจเข้าไปแล้ว ร่างกายจะตอบสนองอย่างไร เพราะบางคนจะมีการหายใจที่ตื้นและลึกไม่เท่ากัน ตราบใดที่หายใจได้พอดีกับท่อนที่เราร้อง
อืม
โดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เป็นลม หรืออะไรแบบนี้คุณถือว่าโอเคหมด แต่ถ้าการหายใจนั้นมันส่งผลต่อการแสดงบนเวที เช่นมันหายใจดูตื้นเกินไป เข้าอกเกินไป อกยกมากเกินไป ดูยกไหล่มากเกินไป อันนี้ถึงค่อยปรับ แต่ถ้าเห็นแล้วว่าไม่มีปัญหาใดๆ คุณถึงจะไม่พูด เพราะว่าถ้าพูดไปปุ๊บเขาจะเริ่มกังวลทันที เช่นพูดว่าเวลายก สมมติว่าตอนแรกมาหายใจดีใช่ไหมหายใจเป็นธรรมชาติเลย แล้วเราก็ไปสอนเขาหายใจ บอกเขาว่าโอเคหายใจนะอ้าปาก เปิดปาก หายใจอย่าหายใจทางจมูกให้หายใจทางปากนะ เวลาร้องเพลงแล้วก็ห้ามยกไหล่แล้วห้ามยกอกนะ ให้มันเข้าท้องล่างให้หน้าท้องป่องนะ จากคนที่หายใจปกติกลายเป็นคนหายใจ พิสดารไปเลย เพราะ
อืม
เราให้ข้อมูลเขาเยอะมากเกินไป จนเขาต้องเฮ้ย คือถ้าไม่พูดอะไรหายใจดีเลย แต่พอเริ่มสอนปุ๊บ
อ๋อ
อ้าว
อืม
ไปแคร์มากเกินไป เพราะฉะนั้นทุกคนจำไว้ ถ้าปัญหาไม่เกิดไม่ต้องแก้ ถ้าปัญหาไม่เกิดไม่ต้องไปหาคำตอบ เพราะปัญหามันไม่เกิด
อืม
ทำไปก่อน เพราะฉะนั้นถามว่าทำยังไง หายใจถูกต้องยังไง หลักๆเลยตอนนี้เลย ยังไม่ต้องแคร์ว่าหายใจอะไรยังไง แต่หายใจเข้าอย่าให้มีเสียง <coughs> ไม่เอา หายใจเข้าปกติ ออก แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ร้องระยะเวลานานโดยที่ไม่เป็นลมได้ อันนี้ถือว่าโอเค อันนี้ขั้นแรก ขั้นแรก และมันเป็นขั้นแรกที่จริงๆแล้วจะใช้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหา เพราะมันไม่ทำให้เราบาดเจ็บหรือไม่ทำให้เราเป็นลมเข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าครูฟิล์มว่าครูฟิล์มมีเทคนิคในการหายใจอย่างไรให้ advance ให้ร้องเพลงเพราะคุณบอกไม่มี มันไม่มีการหายใจอะไรที่มัน advance เพื่อให้เราร้องเพลงดีไม่มี
อืม
เข้าใจใช่ไหม มันคือ อย่างเดียวคือหน้าที่ของการหายใจคือหน้าที่ของการเติมลมเข้าปอด เพื่อพร้อมที่จะผลักออกมาให้เส้นเสียงทำงาน มีแค่นั้นจริงๆ ไม่ต้องการการหายใจที่กระชากหรือกระแทกด้วยซ้ำไป ในขั้นแรกนะ
อืม
แต่ขั้นสูงก็ไม่ได้มีอะไร advance มากกว่านี้เอาจริงๆอ่ะมันมีอะไรมันจะมีอะไร advance นะไม่มีอะไร advance ถูกป่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าตอนนี้คุณเรียนร้องเพลงนะแล้วคุณยังใน1ชั่วโมงคุณยังใช้15นาทีหรือ20นาทีในการเรียนรู้การหายใจผมว่ามาผิดทางละ คุณว่าผิดทางแล้วนะคุณจะเสียเวลา15นาทีเพื่อเรียนหายใจทำไมทั้งที่ปกติถ้าคุณหายใจแล้วก็คุณก็พูดในชีวิตประจำวันได้ปกติแล้วคุณจะเรียนหายใจเพื่ออะไรเข้าใจป่ะคุณแค่ต้องเรียนหายใจให้พอดีกับท่อนเพลงแต่คุณไม่มีความจำเป็นต้องเรียนหายใจเข้าออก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 ก็เรียนทำไมอ่ะถ้าหายใจไม่ได้ป่านนี้ก็ไม่น่ามีชีวิตไปแล้วเข้าใจป่ะอันนี้พูดก็ดูเครียดนะแต่เรื่องจริงนะ
อืม อื
<laughs> พูดไปก็ดูเครียดจังเลยแต่มันไม่ได้เครียดทุกคนมันเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการหายใจในการร้องเพลงมันคือการ
ม
manage หรือการจัดการมากกว่าว่าเราจะต้องเอาลมเข้าและลมออกอย่างไงให้พอดีกับท่อนเพลงและเอาลมออกอย่างไรไม่ให้มันกระแทกเกินไปจนเส้นเสียงมันรับไม่ไหวเท่านั้นนะครับเรื่องอื่นๆก็คือเป็นการผ่อนคลายปกติได้เลยนะนี่ความเชื่อครูฟิล์มนะครับเนาะประมาณนี้น่าจะตอบปัญหาดี ได้อยู่โอเคอ้าวขอกุหลาบไม่โหจาก99ดอกเหลือ2ได้2ดอกนี้จะรอดไปเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ทุกคนช่วยกันกดแชร์ให้เพื่อนดูหน่อย